แทนลำไส้เรานะคะ เส้นบะหมี่ลวกแล้วนะคะ แทนลำไส้เรา ฟึบ ลำไส้เรานะคะ เวลาอยู่นะคะ โดนน้ำเปล่าเนี่ยเขาก็จะไม่เปลี่ยนสี ถูกไหม ไม่มีสารพิษอะไร นะคะ ฟึบ แทนลำไส้ของเรานะคะ หลังจากที่เราใช้งานเขาไปเนี่ย เราก็อาจจะเจอนะคะ สารเคมีบ้างอะไรบ้างนะคะ เราจะเปรียบเบตาดีนเป็นเหมือนนะคะ สารเคมี อ่า เรามาดูกันค่ะ เวลาเขาโดนนะคะ สารเคมีแล้วเขาจะเปลี่ยนสีเขาเป็น สีนี้เห็นไหม แล้วก็จะเริ่มนะคะ มีนะคะ ความเห็นไหมเริ่มเป็นสีน้ำเงินขึ้นนะคะ เมื่อเราเริ่มกินเคมีเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สีก็จะเป็นสีดำขึ้นนะคะ อ่ะ มาดูตัวนี้นะ เป็นเหมือนกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองนะคะ ด้วยการใส่นะคะ metox ลงไปนะคะ ตัวนี้นะคะ คู่หนึ่งอย่างนี้เราเรียกว่าหนึ่งซองนะคะ ตัวนี้เป็นดีท็อกซ์ห้าระบบเลยทีเดียวนะคะ นี่มาดูส่วนผสมกัน เรียกว่า เยอะมาก เยอะมากนะคะ ส่วนผสม อ่า นะคะ มาดูกันนะคะ เดี๋ยวเราจะฉีกนะคะ ฝั่งหนึ่ง ทดลองดูค่ะ ปึ๊บ อ่า ใส่ไปนิดเดียวเราจะเห็นเลยนะคะว่าเขาทำนะคะ ปฏิกิริยากันทันทีเลยนะคะทำปฏิกิริยากันทันทีเลยนะคะ เราจะลองคนดู ว้าว Amazing มากๆเลย อ่า เห็นไหมคะ นี่เจ้า metox ของเราไปต้านอนุมูลอิสระได้นะคะ นี่ช่วยไปนะคะ มีสมุนไพรที่ช่วยบำรุงตับไตลำไส้หลอดเลือดของเราด้วย อ่ะ มาดูอีกหนึ่งการทดลองนะคะ กับ metox ของเรานะคะ นี่เป็นแบบนี้นะคะ อ่า ต้านอนุมูลอิสระได้แล้วนะคะ อ่า มาดูกันค่ะว่าเขาจะช่วยนะคะ ขับ ความมันนะคะ แล้วก็สารพิษได้ขนาดไหนอีกนะคะ เราจะเติมด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับ metox นะคะ นี่นะคะ แต่เราจะใช้ไขมันนะคะ น้ำมันเนี่ย ลงไปเลย ปึ๊บ ปึ๊บ เราจะเห็นว่าตอนนี้นะคะ น้ำมันนะคะ เขาแยกชั้นกับน้ำอย่างชัดเจนนะคะ อ่ะ แยกชั้นอย่างชัดเจนนะคะ เราจะนะคะ ใช้นะคะ เส้นบะหมี่ของเราเนี่ย แทนลำไส้เหมือนเดิมเลยนะคะ ลำไส้หลอดเลือดตับไตของเรา นี่ เราจะเห็นเลยนะคะ ว่าไขมันจะลอยแยกชั้นกันนะคะ และเราจะใส่นะคะ สารเคมีนะคะ นี่คือตัวอย่าง ฟึบ ฟึบ นะคะ มาดูกัน เห็นไหมคะ ไขมันนะคะ ก็ยังคงรอยแยกชั้นอยู่นะคะ เห็นไหม รอยแยกชั้นอยู่ เห็นไหมคะ อย่างชัดเจนเลยนะคะ ไขมันก็จะรอยแยกชั้นอยู่นะคะ เดี๋ยวเรานะคะ จะเอานะคะ เจ้า metox นะคะ ใส่ลงไป ในอันนี้ นี่ มาดูกันนะคะ ว่าเขาจะสามารถนะคะ ดักจับไขมันได้ด้วยหรือเปล่า ว้าว คุณผู้ชมขา คุณจะเห็นเลยนะคะ ว้าว นะคะ ว่า ไขมันเมื่อสักครู่นี้นะคะ จับตัวเป็นก้อนค่ะ เห็นไหม ไขมันนะคะ จับตัวเป็นเม็ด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 ขึ้นมาเลยนะคะ นี่ นี่ ต่างจากตรงนี้นะคะ ไขมันยังคงแบบแผ่ซ่านไป เห็นไหม เป็นกลมๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากคนที่กินเคมีไปแบบนี้นะคะ มีเคมีในร่างกายแบบนี้ ถ้าเกิดว่าเราดื่ม metox ลงไปเนี่ยนะคะ จะช่วยได้ไหม แม่เจ้า เห็นไหมคะ ไขมันนะคะ รวมตัวกันนะคะ ขึ้นมาเป็นก้อนๆก้อนๆกลมๆเลย เห็นไหมคะ นี่คือการดักจับไขมันของเจ้า metox ของเรานะคะ มาดูแก้วนี้กันนะคะ นี่คือแก้วชุดแรกนะคะ หลังจากเราใส่ metox ลงไปค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะ นี่แหละค่ะ metox นะคะ ที่ทุกคนควรกินมากๆเลย ช่วยดูแล